หารถตู้เกียร์ออโต้เอาไว้ใช้งานอยู่คันนี้ราคาดีที่สุดในเพชรยนต์เลยค่ะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Commuter เครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้รถปี 17.18 ค่ะพี่ๆรถหน่วยงานปลดประจำการรถเข้าศูนย์ทุกระยะค่ะ พี่ๆท่านไหนกำลังมองหาอยู่ไปชมคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่กำลังมองหารถตู้เกียร์ออโต้เอาไว้ใช้งานทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับสายเพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์ค่ะ และเราอยู่กันที่นี่ที่เดิมนะคะ บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่1นะคะ อยู่จังหวัดกรุงเทพมหานครนี่เอง ย่านมีนบุรีค่ะ ซอยเสรีไทย 68 แยกที่1นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะออกรถมือ 2 คุณภาพดี รถคัดเกรด A ทุกคันแน่นอนแชร์เรียนเชิญมาที่นี่ได้เลยนะคะ เข้ามาดูเข้ามาทดลองขับได้เลย และวันนี้นะคะเราอยู่กับรถตู้ 1 คันค่ะพี่ๆบอกได้เลยว่าเป็นรถเกียร์ออโต้ซึ่งเกียร์ออโต้ใครๆก็ตามหาอยากได้เอาไว้ใช้งานอย่างแน่นอน คันนี้ราคาดีที่สุดในเพชรยนต์เลยค่ะ ปกติ 800,000 up 700,000 ไปปลายๆต้องมีแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Commuter เครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้รถปี 17.18 ค่ะ ราคาเพียงแค่ 759,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆราคานี้ท่านไหนอยากดาวน์สักประมาณ 80,000 บาทนะคะ ดาวน์ 80,000 คันนี้ผ่อนเริ่มอยู่ที่เดือนละประมาณ 13,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ หรือท่านไหนอยากจะฟรีดาวน์เป็นพนักงานบริษัทนะคะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่สักประมาณ 15,000 15,000 กลางๆ ถึง 16,000 บาทนะคะ ขอรายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นพนักงานบริษัทมาจัดฟรีดาวน์คันนี้ได้เลยค่ะ พี่ๆท่านไหนกำลังสนใจคันนี้อยู่นะคะ ไปติดตามในคลิปเต็มนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมการใส่ฝากพี่ทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีม Marketing ของพวกเราด้วยนะคะ ในส่วนของเส้นสายรายละเอียดคันนี้นะคะ คันนี้ก็คือแน่นอนเป็นรถหน่วยงานนะคะ แล้วก็ข้อดีของรถหน่วยงานหนึ่งเลย เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะคะ ทุกครั้งที่มีการ อะไหล่ไม่ว่าจะเป็นอะไหล่เครื่องยนต์อะไหล่ต่างๆ ที่มันสึกหรอนะคะ เปลี่ยนเป็นอะไหล่ศูนย์อะไหล่แท้ทุกชิ้นแน่นอน ซึ่งคันนี้รถใช้งานปกติดี และแถมยังมีwarranty จากบริษัทเพชรยนต์ด้วยนำรถไปแล้วนะคะ รถเกิดมีปัญหาใด ๆ ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องช่วงล่างเครื่องยนต์เครื่องเกียร์นะคะหรือว่าแม้แต่จะเป็นระบบไฟระบบแอร์ต่างๆนำรถเข้ามาที่นี่ได้เลยนะคะ เราเปิดกิจการเนี่ยมากว่า 24 ปีแล้ว เรื่องความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือมั่นใจที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นโฉมกันดั้มหน้าสั้นหลังคาสูงนะคะ slope สันเหลี่ยมฝากระโปรงนี่คือคมๆเงาๆเลย ไม่มีร่องรอยของรอยลักยิ้มนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะได้เป็นหน้ากระจังสีโครเมียมทรง 2 ชั้น ทรงใหญ่แบบนี้นะคะ คันนี้โครงหลักด้านหน้านะคะ ดูยังไงว่าคันนี้ไม่เคยมีการชนหรือว่าเจิมหน้าใด ๆ มา ตรงนี้เลยนะคะ จะเรียกว่ายาแนวสีเปลือกไข่ไก่นะคะ นี่ถ้าสมมติคันนี้นะคะ เคยมีการชนหน้าเข้าไปเขาออกมาแล้วทำสีทับนะคะ ตรงนี้จะถูกทำสีทับปุ๊บมันจะไม่มีร่องรอยยาแนวสีเปลือกไข่ไก่แบบนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของหม้อลมเบรกท่อแป๊บอลูมิเนียมต่างๆนะคะ นี่เลยรอยจิ้มแต่งแต้ม QC จากศูนย์นะคะน็อตทุกตัวแม้แต่อินเตอร์ตรงเนี้ยนะคะ ยังไม่เคยมีการเปลี่ยนถอดออกไปซ่อมต่างๆเนี่ยทุกจุดเนี่ยคือน็อตเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ตัว กระปุกน้ำมันกระปุกน้ำยาคูลแลนต์หม้อน้ำนะคะ หล่อเย็นต่างๆนะคะ เปิดแล้วตรงนี้นะคะ คือเวลาเราเช็ครถมือสองเนาะถ้าเปิดตรงนี้นะคะ เปิดดูเปิดไม่ออก <laughs> คือถ้าดูตรงนี้ข้างในนะคะ มันห้ามมีน้ำมันไหลย่องออกมานะคะ เปิดไม่ออกขอโทษนะ เปิดให้หน่อยได้ไหม <laughs> คือจะให้ส่องดูนะคะว่าไอ้ตรงเนี้ยน้ำมันจากตัวเครื่องกับตรงเนี้ยห้ามมาผสมกันเด็ดขาดนะคะ ข้างในมันจะต้องเป็นน้ำมันสีออกชมพูชมพูนะคะ ห้ามมีน้ำมันไหลเยิ้มอ่ะแบบนี้ถือว่าโอเคมากๆ ก็คือถือว่าไอ้ในส่วนของน้ำมันตัวเครื่องกับน้ำมันตรงเนี้ยมันไม่ได้ไหลมาผสมกัน คือถ้าสมมติไปดูรถมือสองที่อื่น แล้วมันมีการคราบน้ำมันไหลเยิ้มอยู่ด้านบนอะไรประมาณเนี้ยมันจะส่งผลไม่ดีต่อเครื่องนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือใช้งานปกติดี แล้วก็ในส่วนของกระปุกฉีดน้ำฝนตรงนี้นะคะ ตะไคร่น้ำใดๆไม่มีรั่วไม่มีซึมนะคะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนี่เลยยาแนวสีเปลือกไข่ไก่นะคะ ก็ยังคงอยู่ชัดๆเลยนะ ไฟหน้านะคะ ตรงนี้กรอบไฟหน้าก็ใสๆสวยๆไม่มีร่องรอยของการแตกร้าวแตกลายงาซูมเข้าไปนิดนึงนะคะ ด้านในจานฉายไม่มีเป็นจุดดำๆนะถ้าคันนี้นะคะเคยมีแบบว่าเป็นจุดดำๆเวลาส่องไฟที่พื้นเนี่ยที่พื้นมันจะเป็นจุดใหญ่ ๆ เลยนะคะ ซึ่งคันนี้ก็คือไม่มีไฟหน้างานแท้ไทยโคอิโตะนะคะ เช็คได้ที่ตรงนี้นะคะ ไฟหน้างานแท้เอาไปใช้งานได้ยาวๆเลย ไฟตัดหมอกนะคะ มีติดไฟให้ครบๆนะคะคันนี้ช่องลมด้านหน้าก็ไม่มีแตกร้าวไม่มีแตกหักรถคันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันเลยที่สวยพร้อมใช้นะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ อยากได้รถตู้เกียร์ออโต้ราคาดีๆเอาไว้ใช้งาน แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลย ลืมแจ้งเลขไมล์สำหรับเลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ 180,000 กิโล สำหรับทรายนะคะ คิดว่าตำหนิคันนี้อยู่ที่เลขไมล์เท่านั้นเองนะคะไมล์180,000 กิโลแต่ในเรื่องของเลขไมล์นะคะ ไม่มีผลกับคันนี้เลย เพราะว่า Toyota นะคะ ในแบรนด์ Toyota ก็คือ วิ่งได้เป็นล้านกิโล ใช้งานได้เป็น 10 ปีอยู่แล้วนะคะพี่ๆนะคะ แล้วก็คันนี้เป็นรถหน่วยงานเข้าศูนย์ตลอดเช็คศูนย์ทุกระยะแถมยังมี warranty หลังการขายด้วย ไว้ใจได้เลยนะคะ อยากได้รถตู้เอาไว้ใช้งานยาวๆสักหนึ่งคัน แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลย ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ คันนี้เป็นพับปรับไฟฟ้านะคะ แต่ยังไม่มีไฟเลี้ยว ด้านล่างนะคะ ก็มีเป็นโลโก้ Toyota เนาะก็คือข้อดีของรถที่มันได้แบรนด์ Toyota นะคะ อะไรที่มันเป็นแบรนด์ Toyota เนี่ยสภาพเนี้ยก็คือใช้อีก 10 ปีข้างหน้าก็คือสภาพนี้เลย ตัวล้อนะคะคันนี้ได้เป็นยางปี 2021 นะคะล้อกระทะพร้อมฝาครอบกับขอบ 15 ในส่วนของโครงหลักรถด้านล่างนะคะรถคันนี้ก็คือไม่มีร่องรอยของการแบบว่าน้ำท่วมใด ๆนะคะ ไม่มีสนิมใดๆ รูคมๆกลมๆสวยๆเลยนะคะ ตรงนี้นะสภาพสวยมากนะคะ ภายในนะคะคันนี้เบาะหนัง 3 แถว 9 ที่นั่งนะคะเบาะสวยพร้อมใช้แล้วนะคะ คือบางท่านไปซื้อรถตู้นะคะ ซื้อมาแล้วยังต้องเอาไปหุ้มเบาะใหม่ ยังต้องเอาไปทำสปาเบาะใหม่ แต่คันนี้ไม่ใช่เลย รับรถไปแล้ววันพรุ่งนี้สามารถที่จะนำรถไปใช้งานได้เลย ในส่วนของฝ้าหลังคาก็สะอาดสะอ้านสวยพร้อมใช้นะคะ รอยเจิมนะคะ ด้านหน้าตรงนั้นนิดนึงนะคะ ท่านไหนไม่อยากให้มีนะคะ อยากให้ทำความสะอาดเพิ่มเติมก็แจ้งเรามาได้เลยนะคะ แล้วก็บาร์น้ำด้านหน้าตรงนี้นะคะนี่เลย ต่อมาให้เพิ่มนะคะ ปกติจะเตี้ยประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเดิมๆศูนย์แต่ว่า เจ้าของเดิมเขาต่อเพิ่มไปให้เนาะประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าสวยพร้อมใช้เลยนะ มีช่องเก็บของใดๆ ตรงนี้ก็คือจะเป็น ประจงประแจนะคะ ตรงเนี้ยนะคะก็คือมีครบๆเลยนะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ แม่แรงมีติดไปให้ครบๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟระบบต่างๆ ก็คือใช้งานปกติดีนะคะ แล้วก็ยังมี warranty ด้วยสมมติเนาะวันนี้ที่ทรายได้ถ่ายให้พี่ๆได้รับชมนะคะ พวกไฟพวกระบบแอร์มันเย็นปกติ แต่ถ้าพี่ๆรับรถไปแล้วเกิด ไฟมันไม่ติดนะคะ ระบบแอร์มันไม่โอเคนะ อะไรแบบเนี้ยแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ เราขายรถไปแล้วเราไม่ได้ขายทิ้งแล้วหนีลูกค้านะ ก็คือลูกค้าสามารถที่จะนำรถเข้ามาให้เราเช็คได้นะคะ อันนี้คือแบบไม่มีค่าใช้จ่าย เรามี warranty เป็นระยะเวลาแจ้งลูกค้าแบบชัดเจนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของโครงหลักรถนะคะนี่ตั้งแต่ฝั่งนี้เลยนะคะ แล้วก็พวกรางน้ำต่างๆนะคะ คันนี้ถ้าสมมติเนาะเคยมีการตะแคงข้างลงข้างทางมาพลิกคว่ำนะคะ <laughs> ตะแคงข้างลงมานะคะ ก็คือไอตัวเม็ดอาร์คกลมๆคมๆสวยๆอ่ะบางทีมันหายไปหมดแล้วนะคะ แม้แต่ว่าทำสีทับก็ตามแต่เนาะมันจะเห็นไม่ชัดแบบนี้นะคะ หัวน็อตไม่เคยมีการขันไขเลยนะตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะคะ เวลาเราปิดประตูนะคะ ตรงนี้ องศาประตูนะคะ ตั้งแต่เขาเรียกว่าช่องไฟเนาะตั้งแต่ช่วงโครงหลักรถนะคะ ยาวมาจนถึงประตูตรงนี้ ช่องไฟตั้งแต่ช่วงหัวยาวมาจนถึงช่วงท้ายตรงนี้นะคะ จะต้องเป็นช่องไฟที่ระยะเท่ากัน ไม่ใช่ว่าด้านบนกว้าง ด้านล่างแคบอะไรแบบนี้เนาะเพราะว่าอันเนี้ยถ้าสมมติว่าคันนี้เคยมีการประตูบุบนะคะ หรือว่าเคยมีการที่ถอดประตูออกไปทำสีใดๆเนาะแล้วก็มีการขันน็อตเข้าที่เดิมแล้วมันองศาไม่ตรงแม้แต่เกลียวเดียวเท่านั้น องศาประตูเปลี่ยนเลย ซึ่งคันนี้ก็คือแม้แต่รอยขันไขก็ไม่มีอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องประตูเคยบุบเลยสีเดิมแท้แน่นอนนะคะ ตัว body ใดๆ สภาพสวยนะคะสำหรับคันนี้เนาะไฟท้ายนะคะไม่มีแตกร้าวไม่มีแตกลายงานนะคะ ช่วงท้ายนี่คือท้ายเดิมเลย ไม่เคยมีการหม่งมา อุปกรณ์ต่างๆ มีติดไปครบๆอุปกรณ์ดูช่วงถอยนะคะ ตรงนี้นะคะ กระจกครบเลย มอเตอร์ การปัดน้ำฝนนะคะพร้อมมอเตอร์ใดๆก็คือใช้งานปกติส่งแรงดีปกตินะคะ ช่วงท้ายบนหลังคาก็สภาพสวยๆนะไม่มีหลังคาเป็นสี ด้านๆอะไรแบบนี้รถไม่ได้จอดตากแดดนะคะ ช่วงท้ายนะคะ ช่วงท้ายตรงนี้ เม็ดอาร์คคมๆกลมๆสวยๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ สภาพสวยมาก ไม่มีรอยยับยุยี่ใด ๆ เป็น สื่อที่มันจะสื่อถึงว่าคันนี้เคยมีการโดนชนท้ายมาอะไรแบบนี้เนาะไฟท้ายงานแท้ไทยโคอิโตะนะคะ ด้านข้างเม็ดอาร์คคมๆกลมๆสวยๆนะคะ ตัวโช้คต่างๆ นี่คือใช้งานดีปกติเลยนะคะ ฝาท้ายบานนี้เนาะก็มีน้ำหนักประมาณสัก300โลได้นะคะ ก็คือฝาท้ายตัวโช้คเนี่ยคือก็รับน้ำหนักได้ดีปกติ ไม่มีเป็นเสียงดังหรือว่า ฝืดๆอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็คือไม่มีเลยนะคะ ชุดม่านใดๆมีติดไปครบอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ ตรงนี้ ที่ดับไฟมีนะคะ ถังดับเพลิงมีนะคะขออภัยด้วยพูดผิดนะคะแล้วก็ด้านฝ้าหลังคาสะอาดสะอ้านตั้งแต่ช่วงท้ายยาวไปจนถึงช่วงหน้าเลยนะคะโอเคประมาณนี้นะคะสำหรับช่วงท้ายแล้วก็ body ฝั่งขวานะคะ body ฝั่งขวาก็ไม่มีรอยขูดขีดนะคะแล้วก็เม็ดอาร์คนี่คือช่วงประมาณเนี้ยนะคะมันจะมีเม็ดอาร์ครอยต่อระหว่างช่วงตัวรถอยู่นะคะก็คือ คมๆสวยๆเลยคันนี้ตรงนี้ก็คือถ้าสมมุติว่าเคยมีการสาดสีทำสีทับอะไรแบบนี้ก็คือมันจะไม่เห็นแล้วนะคะคันนี้ก็คือยังเห็นอยู่นะแล้วก็ตัวล้อฝั่งขวานะคะล้อกระทะพร้อมฝาครอบเช่นเดิมนะคะก็คือไม่มีรอยขูดขีดเลยแต่ถ้ามาซื้อรถกับชายเนาะมาดูฝาครอบแล้วมันรู้สึกแบบดูมันไม่ใหม่ดูมันมีรอยขูดขีดอะไรแบบนี้ในเรื่องของส่วนฝาครอบก็คือเดี๋ยวทรายจัดการงานใหม่มือหนึ่งให้นะคะอ่ะในส่วนของภายในนะคะคันนี้ ตัว เลขไมล์นะคะคันนี้เดี๋ยวทรายสตาร์ทรถให้พี่ๆได้ดูกันเนาะ โอเคสตาร์ทแล้วก็ติดเลยนะคะไม่ได้มี ตัวเครื่องสะอึกใดๆนะคะเรือนไมล์ก็ไม่ได้มีช็อตใดๆเนาะระบบไฟฟ้าปกติดีเลขไมล์คันนี้ก็อยู่ที่ 180,323 กิโลนะคะด้านข้างตรงคอพวงมาลัยคันนี้นะคะก็เพิ่งที่จะเข้าไปตอนที่ 160,000นะคะตอนนี้ก็คือผ่านมาประมาณ 20,000 โลแล้วนะคะแต่ใดๆเลยเดี๋ยวเราดูแลรถให้ทุกระบบเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะระบบหล่อเย็นต่างๆอันนี้เราดูแลให้เลยไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างนะคะเราก็ดูแลให้นะคะคันนี้ก็คือสามารถนำรถไปเช็คย้อนประวัติที่ศูนย์ Toyota ได้ทั่วประเทศไทยเลยนะคะไม่ประมาณนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยก็คือสมเหตุสมผลกับเขาดีนะคะ มีร่องรอยของเขาเรียกว่าการใช้งานอยู่นะคะแต่ก็ถือว่าเหมาะสมกับเลขไมล์แล้วก็ร่องรอยของความเห็นลายหนังชัดๆเนี่ยก็คือยังคงมีอยู่เครื่องเล่นแผ่นเสียงนะคะมีติดไปให้แล้วตัวแอร์เป็นแอร์ปรับ manual แบบนี้นะคะใช้งานดีปกติแอร์เย็นมากนะคะเข้ามาปุ๊บแอร์เย็นปั๊บเลยนะตรงนี้นะคะมีร่องรอยของการใช้งานนะคะตามเลขไมล์เนาะก็คือนิดนึงนะอยากให้เก็บงานให้ก็ได้เลยนะคะตรงนี้นิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ ประมาณนี้เนาะสำหรับรถหน่วยงานคันนี้นะคะพี่ๆท่านไหนกำลังมองหารถตู้ที่ เน้นเรื่องการใช้งานนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะเน้นเอาไปใช้งานนะคะแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเลขไมล์สักเท่าไหร่คือล็อตที่แล้วอะแน่นอนคืออาจจะเป็นที่ดึงดูดตาดึงดูดใจของพี่ๆหลายๆท่านมากไมล์ 40,000 มีไมล์ 50,000 ก็มีมาแต่ล็อตนั้นอะหมดไปแล้วอันนี้คือไม่ต้องเสียใจไปนะคะรอบนี้เข้ามาใหม่ไมล์อาจจะเยอะนิดนึงแต่ราคาก็ดีเช่นกันนะคะรอบที่แล้วมา 800,000 อัพแน่นอนแต่วันนี้นะคะมาเพียงแค่ 59,000 บาทเท่านั้นค่ะ กับคันนี้เลย Toyota Commuter เครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้รถปี 2017.18 นะคะ รถหน่วยงานปลดประจำการเข้าศูนย์ทุกระยะแน่นอนนะคะ รับประกันเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่อง body ตัวรถที่เราพาชมพาเช็คกันไป คันนี้ห้ามมีการพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเช็คยังไงเราบอกไปแล้วนะคะ อยากจะเข้ามาดูอยากจะเข้ามาเช็คด้วยตนเองแซเรียนเชิญเลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ขออนุญาตย้ำอีกทีนะคะ ร้านเราอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ย่านมีนบุรี ซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 อยากจะจองคันนี้ไว้ก่อน กลัวมันหลุดเนาะ ราคาดีๆ แบบนี้มันไม่ได้มีมาบ่อย จองออนไลน์มาได้เลยนะคะ หรือท่านไหนอยากจะติดต่อ อยากจะพูดคุยกับทรายโดยตรงก็ request กับแอดมินมาได้ ติดต่อมาตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะทรายกับรถตู้ราคาดีๆคันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ